บัดนี้วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบห้า ที่ข้าพเจ้าพัชรวรรณ ผู้ดัด ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตา อโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโขจตุนังสุทธวาสกายิกานังเทวานังเอตระโหสิ อยังโข ภควาสักเกสุ วิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปิมานะพลวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคาตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมักกังสุ สารถีวะเนตานิคเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉตวาขีลังเฉตวาปริคัง อินทขีลังโอหจมเนชา เตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขภควา เทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉตวาขีลัง เฉตวาปริคัง อินทขีลังโอหจมัตเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคา ถัง คาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภควโตอามันเตสิ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิ มะยหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มะยหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุณาถะสาธุกัง มนสิกโรนถะภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโขเต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคีริคัพพะลัง ปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัตลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนมาวิลา ภิญโญปัจจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเว ตโตอามันติยิสัทธาสาสเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทัสสนัง อเปเกสตมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานามัทธสุง อเปเกนตมัทธขุงทิสาสัพพาพุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสสเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยัคขาภุมมากัปปิลวัฏวา อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายัคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายัคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายัคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายัคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวลุนเวปุลสะวิเนสวัง พิญโยนังสตสหัสสังยัคขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหัพพลา อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สัมมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สัมมิติง วะนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สัมมิติง วะนัง ปุริมาทิสัง ทัตตรัตโถ ทักขิเนนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัตถังสุ วเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาภูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิ จิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาตาคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลสัตตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปคัสสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหารันติ ทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคะราชานมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาววิวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกา วสุนังวาสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อัฏฐาคูสาภูเทวา ชลมคีสิขาริวะ อริฏฐกา จโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสะธัมมาจะ อจุตาจะ อเนชกา สุรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมา คิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะสหะ โอทาตะคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารักขชามิสกาจะยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตา ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินะนะมาสวัง ทักเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจาโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพัมมาพิตินทติ อุปปันโน ชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มารเสนาอภิกามิปัสสกันทสมันทิยัง เอถะคันถะคันทะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหัจจะสรังกัตตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคสนะยันโตสวิชชุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสัสเนสสสเกสัสเนระเต มารเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมักกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอัญชยุง สัพเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ